สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชมจากทางบ้านในช่อง YouTube อาจิ Freestyle Family ค่ะ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้วค่ะ ครบหนึ่งอาทิตย์ในการออกกำลังกายของเราแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้วันที่เจ็ดเรามาออกกำลังกายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็นับทำแบบนี้ไปด้วยกันจนครบ สามสิบ วันเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้หุ่นแบบนี้ไปด้วยกันค่ะ ค่ะ มา ก็จะมีเป็น เปลี่ยนท่าบ้างเนาะ
To go.
เป็นไซรันค่ะ มาค่ะ
Side lunges each side สิบ
ข้างละสิบค่ะ
สาม สอง หนึ่ง สตาร์ท
หนึ่ง สอง สาม สี่
Make your core tight.
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงมาด้านล่างกัน ไปที่แมทกันเลยค่ะ จะเห็นเยอะไปเนาะ อ่า
Take a rest.
เป็นท่า
The next, you should do it on a mat.
นี้ มองเห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็นท่านี้ค่ะ swimming ยืดหลังหน่อยนะคะ
Swimmer and Superman
อ่ะ swimmer
each side
swimming
สิบเอ็ด สาม
ข้างละสิบเอ็ดค่ะ
สอง หนึ่ง สตาร์ท
หนึ่ง สอง สาม สี
This exercise will engage your A P S.
่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โอเคค่ะ นี่ก็จะมาอวดกางเกงใหม่
Take a rest.
รอบนี้ก็จะเหนื่อยเยอะขึ้นค่ะ กางเกงใหม่ กางเกงออกกำลังกาย หรือจะว่ายน้ำก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นท่านี้ นี่ค่ะ ยี่สิบหกครั้ง ข้างละ สิบสาม เหลือแมทนิดนึง มาค่ะ
Clapping crunches each side
เก่งหน้าท้องนะคะ
สิบสาม
จะได้ไม่ปวดคอ
สาม สอง หนึ่ง สตาร์ท
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
To get more of a challenge, keep your legs straight.
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก โอเค จากที่ใส่รองเท้าแล้วก็ถอดรองเท้า เวลาแพลงถอดรองเท้าดีที่สุดค่ะ
Plank สี่สิบ Second สาม สอง หนึ่ง สตาร์ท Tighten your core and gluteus.
สี่สิบวินาทีค่ะ ท่าสุดท้ายของเราแล้วค่ะ ของวันที่เจ็ด
Half the time.
มีเพียงหกท่าเท่านั้นค่ะ ใครไหวสามารถต่อเซตสองได้นะคะ อีกห้าวินาทีค่ะ
สาม สอง หนึ่ง
จะเป็นท่าออกกำลังกาย สามสิบ วัน กับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ค่ะ ในเมื่อเราเล่นสมาร์ทโฟนกันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็หาแอปพลิเคชันที่เราคิดว่า ดีต่อสุขภาพเราค่ะ อันนี้คือแอปพลิเคชันที่อาจิทำแล้วเห็นผลจริงๆ มีคนทักเลยค่ะ แล้วก็ควบคุมอาหารด้วยค่ะ โอเค วันนี้ก็จะมาเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็จะมาอวดกางเกงใหม่ <laughs> นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ แล้วเราเดี๋ยวเราไปเจอกันกับคลิปในวันที่ แปด กันค่ะ เราจะอยู่ด้วยกันไปจนถึง สามสิบ วันเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของอาจิ Freestyle Family ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ